ห่วย อย่ายกมานั่งเล่นเฉยๆไปไปเล่นเอาขึ้นขึ้น ขึ้นขี่เร็ว ขึ้นนั่งขึ้นนั่งขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งค่ะ เอาขึ้นนั่งให้พ่อดูหน่อยชิ เอาขึ้นนั่งเร็ว อืม อ้าวอายกมานี่โอ้ หันหน้ามา อายิ้ม อายิ้มเอออายกโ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 ยกอ๋อจะ อรุณสวัสดิ์ทุกคนหนูตื่นแล้วนะคะ หนูคือตื่นแล้วนะคะ โอ้โห อายิ้มยิ้มยิ้มฉวย หน้าตาตลกทำยังไงนะ ไหนหน้าตาตลกไหนขอดูหน้าตาตลกหน่อยชี้ ไหนขอดูหน้าตาคนตลกหน่อยชี้หน้าตาตลกทำยังไงคุณหมูขาคุณหมู ไหนหน้าตาตลกทำยังไง ทุกวันนี้กัดคนแบบเก่งมากเลยนะทุกวันนี้นี่ มีฟัน หกซี่แล้วเนี่ย คุณหมูมีฟันหกซี่แล้วกัดเก่งเก่งชอบกัดเท้าแม่ กัดเท้าพ่อเนี่ยชอบมากเลยนะ มันอยู่ในใต้ผ้าห่มเนี่ยครับแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยอยู่ใต้ผ้าห่มแบบเนี้ย เพื่อกะ คานไปคานมาเพื่อกะกัดเลยเขากันให้เลยเขากันเจ็บเลย เฮ้ย ได้มันมันเขี้ยวได้ตอน มีแค่อยู่ หกซี่แล้วนะ ฮะ อ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าพอก่อนทุจ้าก่อนเร็ว บายบายด้วยบายบาย ส่งจูบด้วย ส่งจูบด้วยค่ะส่งจูบด้วยค่ะคุณหมูคุณหมูส่งจูบด้วยค่ะชม อ่ะยิ้มฉวยยิ้มฉวย อรุณสวัสดิ์นะทุกคนเดี๋ยวหนูออกไปกินข้าวก่อนนะคะนะคะนะ ปะ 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 ปะไปกินข้าวปะ ปะปะปะไปขึ้นรถขึ้นรถเร็ว ไปกินข้าวแล้วขึ้นรถ กาพูดกาสิ กาพูดกาก่อน กา อืมไก่ ไก่ ไก่พูดไก่กันแล้วพูดไก่ด้วยแล้ว กาพูดกาด้วยกาพูดกาชิ กา กาพูดกาก่อนหมูพูดกาก่อนเร็ว กาพูดกาเร็ว ฮานพูดกาพูดกาเร็ว กากาพูดกาก่อน นานกา กากากา กาเร็วๆพูดกาไหม เร็ว กุ๊ก กุ๊กบัดนี้กุ๊ก กุ๊กเร็วๆ กุ๊ก กุ๊กไม่ให้ว่าบ่ได้ฮะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายคุณหนูเจือคุณหนูแสนดื้อของพ่อนี่นะ เฮ้ย จะกินไหนถุงหั่น